ห้องน้ำเหม็นรบกวนใจคุณอยู่ใช่ไหม ถ้าคุณกำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆในการกำจัดกลิ่นเหม็นห้องน้ำมาฝากพ่อบ้านแม่บ้านกัน ก็ห้องน้ำนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยที่เราใช้เวลาอยู่ในนั้นนานมาก ไปทำธุระอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเลยใช่ไหมล่ะ ถ้ากลิ่นห้องน้ำมันชวนมึนเข้าใช้ทีไรก็ต้องกั้นหายใจแบบนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหม ฉะนั้นต้องดูแลกันซะหน่อยแล้ว ก็ต้องใช้ Geo Plus ตัวนี้เลย ก่อนอื่นนะเอาไปตักผสมน้ำแล้วก็เทราดค่ะ ราดทั้งโถส้วมอ่างล้างหน้าท่อน้ำทิ้งราดให้ท่วงน้ำเลยนะคะ ทำเสร็จไม่ถึงห้านาทีเท่านั้นค่ะ ดีใจมากกลิ่นเหม็นหายไปแล้วเหมือนได้ห้องน้ำใหม่เลยค่ะ เชื่อแล้วจริงๆว่าของเขาดีจริง แม่ๆคนไหนนะคะที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่แต่ไม่อยากเปลืองแรงเปลืองเวลาเนี่ยเอา Geo Plus ตัวนี้ไปใช้ตอบโจทย์มากเลย รีบไปตามตามด่วนเลยนะคะ เพราะวันนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ Geo Plus สีดำหนึ่งกระปุก รับฟรี Geo Plus สีดำอีกหนึ่งกระปุกไปเลย สนใจก็จิ้มตะกร้าด้านล่างสั่งซื้อกันเลยค่ะ